.99 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมท้องที่ 18 ตำบลได้แก่ ตำบลจอมทอง ตำบลปากโทก ตำบลบ้านตาก ตำบลหัวรอ ตำบลดอนทอง
ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านคลองอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะค่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปขออนุญาตบันทึกภาพนะคะก่อนนะคะขอบันทึกภาพขอเชิญคณะกองช่างนะคะเจ้าหน้าที่กองช่างถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกนะคะด้านหน้า
ซึ่งผู้ดำเนินการโครงการมีความคาดหวังว่าผู้เข้ารับการ ประชุมชี้แจงในวันนี้นะครับจะเข้าใจ ข้อบังคับในการใช้ผังเมืองรวมการปรับปรุงผังเมืองเนี่ยนะครับมันจะต้องทำการทุก 5 ปี ในเมื่อแต่ก่อนในอดีตแต่ตั้งแต่ปี 49 ตั้งแต่การเมืองเราไม่นิ่งนะครับมีการปฏิวัติเปลี่ยนผู้นำท้องที่แล้วผู้นำประเทศการยืน
ท่านผู้นำด้านหน้ายกมือกดไลค์ให้นิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสักครู่นะคะ กดไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
แสดงอยู่ในผังเมืองรวมเมือง พร้อมกับข้อกำหนดในการใช้ประโยชน์ที่ดินนี้ นะครับโดยการปรับปรุงในครั้งนี้เนี่ยดำเนินการโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นโครงการที่ดำเนินการลองตรงนี้ในแผนที่ตรงไหนมองไม่ชัด มีไหมครับชัดนะครับเห็นนะครับ เขตตำบลบ้านคลองเราใน
ก็ตั้งงบประมาณไป บางจาก แค่
นะฮะ
เราซื้อ ของเก่า
ครับ ครับ ยิ่งตำบลในเมืองตำบลวัดจันทร์ ตำบลท่าทองตำบลวังพิกุล อำเภอวังทองและตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่ 3 กลุ่มเป้าหมายของโครงการประกอบ